ทองคำขึ้นแปลว่าเศรษฐกิจกำลังมีปัญหาจริงหรือเปล่า ทำไมเวลาที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยเขามีความวุ่นวายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสงครามวิกฤตโรคระบาดนะคะ หรือพวกวิกฤตการเงินใหญ่ๆเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมักจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเลย การที่ราคาทองคำเนี่ยมันพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยกำลังส่งสัญญาณเตือนว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังมีปัญหาครั้งใหญ่อยู่ใช่หรือไม่ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบพร้อมยกเคสตัวอย่างชัดๆให้ทุกคนได้เห็นภาพกันมากขึ้นค่ะ ทองคำคือหลุมหลบภัยของเศรษฐกิจโลกนะคะ ต้องตอบเลยนะคะว่าใช่ค่ะ แนวโน้มเนี่ยเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทองคำนะคะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ หรือว่าเป็น safe haven asset ที่หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะเข้ามาถือครองในช่วงที่มีปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ หรือว่าโลกของเราตอนนี้มีความผันผวนมีความไม่แน่ชัดไม่ชัดเจนในหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้นะคะคนเนี่ยไหลเข้ามาถือทองคำเป็นจำนวนมาก แล้วทำไมทองคำถึงเป็นหลุมหลบภัยนะคะ ข้อแรกก็คือคงมูลค่าได้ดีค่ะ ทองคำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่า มันมีมูลค่าในตัวของมันเอง เป็นสิ่งที่มีจำกัด ยิ่งเวลาผ่านไปนะคะ มันยิ่งมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ข้อต่อมาข้อที่สองก็คือสามารถป้องกันเงินเฟ้อได้ เวลาที่เงินเริ่มด้อยค่านะคะ หรือว่าของแพงทั่วโลกเนี่ย เราจะเรียกช่วงนั้นว่าเงินเฟ้อใช่ไหมคะ นักลงทุนส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะหันไปถือทองคำเหมือนเป็นที่พักเงินในวันที่เศรษฐกิจไม่นิ่ง และต่อมาค่ะ ข้อที่สามก็คือเป็นความสัมพันธ์เชิงลบกับความเชื่อมั่นนะคะ เมื่อเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจนะคะ เช่นพวกความขัดแย้งทางการเมืองอย่างเงี้ยค่ะ หรือเกิดสงครามขึ้นใช่ไหมคะ พวกความเชื่อมั่นของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆเช่นพวกหุ้นหรือพวกอสังหาเนี่ยก็จะลดลงอย่างมากเลยนะคะ นักลงทุนเนี่ยก็จะพร้อมใจกันเทขายพวกสินทรัพย์เหล่านั้น แล้วก็ย้ายเงินมาพักไว้ในทองคำนะคะ ทำให้ดีมานด์ของตัวทองคำเนี่ยสูงขึ้นจนราคาพุ่งเหมือนที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ปัจจัยทางเศรษฐกิจมันมักเดินสวนทางกันกับราคาทองคำใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยก็คืออัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีธนาคารกลางเนี่ยก็มักจะขึ้นดอกเบี้ยนะคะ เพื่อชะลอเงินเฟ้อ ซึ่งทำให้การถือเงินสดหรือพันธบัตรที่ให้ดอกเบี้ยสูงเนี่ยดูน่าสนใจกว่าทองนะคะ เพราะว่าทองเนี่ยไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ผลก็คือราคาทองเนี่ยมักจะลดลงค่ะ แต่ถ้าเศรษฐกิจเริ่มมีปัญหานะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยก็จะลดลงค่ะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพอผลตอบแทนจากการฝากเงินหรือพันธบัตรลดลงใช่ไหมคะ นักลงทุนเนี่ยก็จะหันมาถือทองแทน เพราะอะไร เพราะว่าทองเนี่ยดูปลอดภัยแล้วก็ราคาทองก็เลยปรับตัวขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ทองคำซื้อขายด้วยเงินดอลลาร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนลง นักลงทุนที่ถือสกุลเงินอื่น สามารถซื้อทองได้ถูกลงนะคะ ทำให้ความต้องการในการซื้อทองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาทองก็เลยสูงขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เหตุการณ์แบบนี้ก็มักจะเกิดขึ้นตอนที่ตลาดเริ่มไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจในอะไร ไม่มั่นใจในเสถียรภาพของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ เพื่อเห็นภาพชัดๆนะคะ ก็อยากจะพาทุกคนมาย้อนดูเหตุการณ์จริงๆค่ะ ที่ราคาทองคำพุ่งขึ้นแรงมากๆ ในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังสั่นคลอนนะคะ เคสที่หนึ่ง วิกฤตฟองสบู่ ดอทคอม ค่ะ แล้วก็วิกฤตซับไพรม์เมื่อปี สองพัน ถึง สองพันแปด นะคะ ช่วงต้นปี สองพัน นะคะ ตลาดหุ้นเทคโนโลยีในอเมริกาเนี่ย อย่าง NASDAQ นะคะ ก็แตกนะคะ เพราะว่าฟองสบู่ ดอทคอม เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีเหตุการณ์ใหญ่ตามมาอย่าง ไนน์วันวัน อีกนะคะ ที่ทำให้ทั้งโลกเนี่ยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะ ราคาทองคำในช่วงนั้นนะคะ ก็ขึ้นจากประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาท ไปทะลุกว่า หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ยังพุ่งต่อเนื่องนะ หลังจากปี สองพันแปด เรียกได้ว่าราคาทองคำตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับสัญญาณเตือนว่าระบบการเงินโลกเนี่ยกำลังมีปัญหาใหญ่จริงๆค่ะ เคสต่อมาก็คือสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะคะ เงินเฟ้อสูงและก็มีสงครามทั่วโลกด้วยนะคะ ผลก็คือราคาทองคำทั่วโลกตอนนี้นะคะทำสถิติสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง เพราะทุกคนเนี่ยกำลังหาที่ปลอดภัยให้กับเงินของตัวเองค่ะ สรุปนะคะ เวลาที่ทองคำเนี่ยพุ่งแรงมากๆนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นสัญญาณไฟเหลืองนะคะ ที่บอกเราว่าตลาดกำลังมีความกังวลบางอย่าง ในฐานะนักลงทุนนะคะ เต้ยไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนกนะคะ แล้วก็อยากให้ใช้ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ในการทบทวนพอร์ตของตัวเองค่ะ ตัวเต้ยเองนะคะ ก็เคยมีประสบการณ์เจอสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนที่มีสงครามอิหร่านใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงโควิดด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ต้องมีการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะคะ เวลาที่เราจะลงทุนเนี่ย เราเห็นแล้วว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันมีความไม่แน่นอน ความไม่มั่นใจ ความไม่มั่นคงอยู่ใช่ไหมคะ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย เวลาที่เราเทรดนะคะ ก็อย่าลืมว่าให้เราเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้ ถ้าหากว่าเราเห็นแบบ โอ้โห ตอนนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นอีก ขึ้นแล้ว ขึ้นอีก เราจะเข้ามาซื้อขายทองคำในช่วงนี้ดีไหมนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวของเต้ยตอนช่วงโควิดนะคะ เต้ยก็ซื้อทองนะ ย่อมาก็ซื้อ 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 แต่ซื้อด้วยความเข้าใจค่ะ ว่าถ้ามันหลุดจุดที่เราเข้าใช่ไหมคะ เรามีจุดยอมอยู่ตรงไหน แต่ถ้าหากว่ามันขึ้นไป เราก็จะได้กำไรตามแผนของเราค่ะ ดังนั้นขอบคุณที่ติดตาม four Minutes Wealth นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่เต้ยตั้งใจนำมาฝากทุกคนค่ะ four Minutes Wealth ความมั่งคั่งเริ่มได้ใน สี่ นาที